สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Red DeMon นะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม All Star Tower Defense นั่นเอง สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปไปทางด้านของนัตสึ vs กับทางเนซุโกะนะครับผม ระหว่าง burn กับเลือดหยดเนี่ย ไอ combo ไหน ระหว่าง combo ไอเลือดหยดกับเจ้าติด burn ของนัตสึ5ดาวตัวเนี้ยเซตไหนเนี่ยลง Infinity Mode ไปได้ไกลกว่ากันนั่นเอง โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนั่นเอง โอเคมา งั้นเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลย ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าสำหรับทางด้านของนัตสึเนี่ย คือมัน burn เนี่ยท่านผู้ชม และมันเป็นตัวที่เพิ่งมาใหม่ ส่วนทางด้านของเนซุโกะเนี่ย มันเป็นตัวที่แบบต้องเลือดหยดก่อนถึงจะตีได้ ซึ่งมันเป็นตัวที่จะพูดว่าไงดี มันเป็นตัวที่ meta มานานนะ ก็เลยอยากรู้ว่านัตสึเนี่ยมาเนี่ยมันจะแทนที่ได้หรือเปล่า โอเค ก่อนอื่นเลยผมจะเลือกเป็นทางด้านของด่านนี้นะ ด่านที่มันเป็นด่านหิมะนะครับผม ด่านที่อยู่ในไยบะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปในเกมนะครับผม โอเคครับ เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นนัตสึบูมาแล้วก็มีฮอกนั่นเองนะ ก็สำหรับฝั่งทางด้านของเซตเลือดหยดเนี่ย
Okay.
เดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นมากะเนซุโกะบูมาแล้วก็มีฮอกนั่นเอง เอาเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าอันนั้นเป็นเซตเลือดหยด ส่วนอันนี้เป็นสาย burn นั่นเอง ว่าตัวไหนเนี่ยจะลง Infinity Mode ไปได้ไกลกว่ากันนั่นเอง ก็สำหรับของทางด้านนัตสึเนี่ยเปิดมาผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้เลย ก็อาจจะมีตัววิ่งเร็วหลุดนะ ก็เดี๋ยวสำหรับของฝั่งเนซุโกะเนี่ยผมก็จะเอามากะเนี่ยวางไว้ตรงนี้เหมือนกัน ก็อาจจะมีตัวหลุดเหมือนกันนั่นเอง
Okay.
ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพื่อเป็นความเจ้าๆกัน เพราะว่าตอน wave แรกๆเนี่ยไม่ค่อยมีผลอะไรอยู่แล้ว มันจะไปมีผลตอน wave หลังๆไง ผมขออนุญาตวางบูมาเพิ่มเติม คือมันจำเป็นที่ต้องวางบูมาแน่นอน เพราะว่าการที่เรามาเล่นสายเซต burn กับเซตเนี่ย คือมันจำเป็นที่ต้องวางบูมาเพื่อได้เงินนะครับ โอเค แล้วส่วนมีห้องเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะวางให้มันเท่าๆกันนะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการลำเอียงของทั้งสองฝ่ายไง ผมก็จะวางให้มันเท่าๆกัน เดี๋ยวจะหาว่าผมลำเอียงอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาดูที่ damage อีกทีหนึ่ง ดูที่ damage แล้วก็ดูที่การไปของ wave นั่นเอง เพราะว่าด่านที่เอาเนี่ยก็จะเป็นด่านเดียวกันเหมือนกันนะ เพื่อไม่ให้เป็นการลำเอียงไง แล้วก็ต้องเอาด่านเดียวกันด้วย โอเคนะครับผม มาเดี๋ยวผมวางบูมาเพิ่มนั่นเองนะ คือตอนนี้เนี่ยผม mark นัตสึเรียบร้อยแล้วนะ มีตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 8 นะครับผม อันนี้คือตรงที่ผม mark ไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวสำหรับของทางด้านมากะผมก็จะวางแบบนี้ แล้วเนซุโกะเดี๋ยวผมจะมาวางไว้แถวๆตรงประมาณตรงกลางๆ ประมาณนั้นนะครับผม โอเค ก็ตอนนี้เนี่ยของทางด้านของนักสืบผมเนี่ยก็มีตัวหนึ่งใกล้เต็มแล้ว เป็นตัวที่ยืนด้านหน้าเลย เพราะว่ามันเป็นตัวที่ตีแรงก็เลย up มันก่อน มันจะได้เคลียร์พวกแบบตัวอื่นไม่ให้ไปถึงเพื่อนๆนะ ประมาณนั้นผมก็จะเอาไปทางด้านของบูม่าให้ได้เยอะก่อนนั่นเองนะ แล้วต่อไปเนี่ยก็จะเริ่มวางตัวกันบินนะครับผม เพราะว่ากันไว้ก่อนเดี๋ยวตัวบินจะเริ่มมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันถึง wave ที่ 11 เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ก็พอ wave ที่ 11 แล้วเดี๋ยว wave หลังจาก 10 บวกไปต้นไปเนี่ย มันก็จะเตรียมเจอพวกตัวบินแล้วนะก็สำหรับบ้านของมีฮอคเนี่ยเดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงฝั่งทางด้านหลังนู้นเลยนะครับผมนี่เนี่ยผมจะวางไว้ฝั่งทางด้านหลังตรงนี้เลยโอเคผมว่าเดี๋ยวตัวบินก็จะเริ่มมาละผมจะวางมีฮอคก่อนเลย1ตัวนะ วางไว้ก่อนเลยผมเริ่มวางมีฮอคตอนที่ wave 12นะเดี๋ยวฝั่งทางด้านของตัวเลือดหยดเดี๋ยวผมจะเริ่มวางมีฮอคตอน wave 12เหมือนกันต่อไปเดี๋ยวเรามาวางบูมาเพิ่มกันดีกว่า โอเค ก็สำหรับสาย burn เนี่ยจากที่ผมคิดนะผมว่ามันมีโอกาสล้ม meta เก่าได้อย่างตัวเลือดหยดไงมันเป็น meta ปัจจุบันไงผมว่ามันต้องล้มได้แน่นอนเลยเพราะว่าหนึ่งคือ นักสือเนี่ยมันติด burn ได้เป็นตัว5ดาวและตีค่อนข้างแรงนะผมแต่ว่าเนซุโกะก็ตีแรงตีเร็วนะผมก็เลยกำลังคิดอยู่ว่ามันจะสู้ได้หรือเปล่าหรืออาจจะไม่ได้อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งโอเคท่านผู้ชมตอนนี้ตัวบินเริ่มมาแล้วนะก็สำหรับมีฮอคผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจริงๆผมกะจะเอาโบลี่มาแหละท่านผู้ชมแต่โบลี่มันตี AOE ไม่ได้เลยจำเป็นต้องเอามีฮอคมานั่นเองนะอันนี้ก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับผมที่ผมไม่ใช้โบลี่ส่วนตัวยิง4ดาวผมก็ไม่ค่อยมีท่านผู้ชมมันผมไม่มีคิงอ่ะตอนนี้ผมวางบูม่าไว้ที่6แล้ววางเพิ่มนะครับผม7แล้วก็วางอันสุดท้ายนะครับผมอันที่8โอเคตอนนี้บูม่าผมก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แค่นี้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเริ่มใส่ตัวละครอัพให้มันเต็มนะครับผมแล้วก็ไปอัพตัวบินอัพตัวอะไรนะให้เต็มก็เรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะว่าระหว่างของทางด้านมีฮอคเนี่ยกับทางด้านของเอ้ยไม่ใช่ดิระหว่างทางด้านของตัวเผาไหม้นะครับผมอย่างนัตสึ กับ สายเลือดหยดอย่างมากะแล้วก็นิสโกะฝั่งไหนจะไปได้ไกลกว่ากันนะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมขอทำการ วางอะไรครบก่อนโอเคท่านผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตวางมีฮอคก่อนนะก็ผมวางทางด้านของมีฮอคแล้วก็ เดี๋ยวมีฮอคนี่ผมน่าจะค้างไว้ที่เลเวล1ก่อนมั้ง ค้างไว้ที่เลเวล1ก่อนก็ได้ท่านผู้ชมเพราะว่าตัวเนี่ยตัวบินน่ะ มันก็ตีมันก็เลือดเยอะนะโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมอัพนัตสึเนี่ยตันทุกตัวแล้วนะโอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมอัพนัตสึทุกตัวตันหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็ผมอัพนัตสึเนี่ยตันหมดอยู่ที่ประมาณช่วง wave 19 wave 20ประมาณนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะเริ่มอัพมีฮอกแล้วนะก็สำหรับมีฮอกนี่ผมอาจจะอัพอาจจะไม่เท่ากันนะครับผมเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยมันใช้เงินไม่เท่ากันนั่นเองเพราะเนซุโกะอาจจะใช้ถูกกว่าหรืออาจจะใช้แพงกว่าไม่รู้แต่ว่าต้องวาง combo กับมากะไง ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าทางนู้นจะแพงกว่าหรือเปล่าแต่ส่วนตัวเนี่ยทำไงได้นะครับผมเพราะว่ามันคนละสายแกสายนู้นมันต้องเล่น combo ส่วนสายนี้มันตัวเดียว ก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าฝั่งไหนจะดีกว่าโอเคท่านผู้ชมมาเดี๋ยวผมจะเริ่มอัพมีฮอกแล้วนะโอเคท่านผู้ชมตอนนี้มีฮอกผมได้ตันเป็นที่เรียบร้อยครบทุกตัวแล้วนะ ก็หลังจากนี้เนี่ยผมจะ AFK ไว้นะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเองผมจะไม่ยุ่งแล้วนะผมก็คือผมจะปล่อยไว้เลยว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเองก็หลังจากนี้เนี่ยก็จะปล่อยให้มันทำหน้าที่ของมันเลยนะโอเคท่านผู้ชมหลังจากนี้เราจะ AFK กันนะครับผมว่ามันจะไปได้ถึงไหนกันเชียวโอเคครับตอนนี้ก็อยู่ใน ของทางด้านเซตเลือดหยดนะเซตเลือดหยดอะคือมันจะผมเอามาเป็นมากะกับเนซุโกะนั่นเองก็ถ้าเป็นสำหรับสายเลือดหยดเนี่ยผมจะวางเป็นมากะตัวแรกเลยแล้วผมก็จะปรับเป็น last นะก็มากะทุกตัวผมจะปรับเป็น last หมดเลยนั่นเองแล้วพอผมวางมากะเสร็จปุ๊บผมจะยังไม่รีบวางเนซุโกะนะครับผมจะขอวางเดี๋ยวผมจะวางเนซุโกะสักตัวหนึ่งแล้วผมค่อยวางเป็นบูม่านะไม่ก็จะวางบูม่าก่อนเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วแต่สถานการณ์นั่นเองก็สำหรับเซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่เป็น meta นั่นเองนะครับผมส่วนทางด้านของไอสายเลือดหยดเนี่ยก็คงคอนเซปต์เดิมนะครับผมก็ยังมีเลือดหยดแบบไหลเรื่อยๆอยู่เหมือนเดิมแต่ก็ผมจำไม่ได้นะว่ามันไหลทั้งหมดกี่ฮิตนะไอ้ต้องดูอีกทีหนึ่งผมก็ลืมเหมือนกันผมไม่ได้เล่นสายเลือดหยดมานานละนัตสึมันก็มีข้อเสียไงตอนเปิดมาตอนแรกเนี่ยมากะเนี่ยวงมันจะใหญ่กว่าแต่ว่านัตสึมันทั้งวงไงแต่มากะวงใหญ่กว่า อันนี้วงเล็กกว่านะคือนัตสึที่ต้องวางมาไกลเนี่ยมันเป็นเพราะว่านัตสึเนี่ยเวลาที่มันติด burn อ่ะแล้วมันซ้อนสถานะไม่ได้คือต้องรอให้ burn มันหมดก่อนมันถึงจะสามารถติด burn อันใหม่ได้ประมาณนั้นคือ damage ยังเข้าแต่ต้องรอให้ burn หมดก่อนถึงจะติด burn อันใหม่ได้อันนี้เป็นเหตุผลที่ผมเลยต้องวางห่างแต่ไม่เป็นไรสำหรับมากะแล้วเดี๋ยวผมจะวางชิดๆกันบริเวณฝั่งนี้ให้เนสโกะมันตีถึงเอง เพื่อไม่ให้เป็นการแบบว่าเอาเปรียบนะ ก็จะเป็นประมาณนั้นเพราะว่าถ้าเกิดนักสืบวางชิดกันเนี่ยคือบอกเลยสถานะ burn ใช้ไม่ได้แน่นอนโอเคท่านผู้ชมผมจะวางเนสโกะแล้วนะผมจะวางเนสโกะไว้ตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าตัวไหนเลือดหยดเนี่ยก็คือเดินมายังไงก็ตายนั่นเองนะผมวางเนสโกะไว้ตรงนี้ก่อนเลยผมขออนุญาตวางมากะก่อนแล้วกันนะประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยสำหรับมากะเนี่ยตอนนี้ผมวางไปทั้งหมด4ตัวเรียบร้อยแล้วนี่เนสโกะเริ่มได้ตีแล้วนะจะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวผมต้องเอาบูมาให้เต็มก่อนนะครับผมคือเซตนี้น่ะเป็นเซตที่มันวางช้ากว่าเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้2ตัวไงมันเลยวางช้ากว่าแล้วคือเนซุโกะตอนแรกเนี่ยวงมันเล็กก็ต้องรอก่อนนะเพราะวงมันเล็กนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าสำหรับสายเลือดหยดเนี่ยกับสาย burn เนี่ยฝั่งไหนจะไปได้ไกลกว่ากัน โอเคนะผมมาเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมอัพไปทางด้านของมากะเนซุโกะตันเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคท่านผู้ชมผมลืมไปเลยนะครับผมว่าของฝั่งทางด้าน burn เนี่ยผมวางมีฮอกไว้ตัวหนึ่งนะ ก็ ตอน wave 12เนี่ยผมวางมีฮอกไว้ตัวหนึ่งโอเคผมก็มาวางมีฮอกไว้ตัวหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้วางมากะกับเนซุโกะเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเนซุโกะก็วางไว้ตรงนี้นะครับผม8ตัวแล้วก็มากะวางไว้รอบๆนี้นะครับผมอีก8ตัวนั่นเองก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับเซตเลือดหยดต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปอัพของทางด้านมีฮอกให้เต็มนะครับผมพอผมอัพมีฮอกเต็มปุ๊บเท่านี้ก็จะผมก็จะปล่อย AFK เลยนะครับผมเพราะว่าต่อจากนี้ทั้งสองฝ่ายจะเท่าเทียมกันเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับตอนนี้ผมได้อัพมีฮอกทุกตัวตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจากนี้เดี๋ยวผมจะ AFK แล้วก็ปล่อยไว้เลยนะครับผมว่ามันเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับผมเมื่อเปรียบเทียบกับสาย burn แล้วนั่นเองก็เดี๋ยวผมจะเริ่มปล่อย AFK เลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ผมได้เอาทั้งสองฝั่งเนี่ยลองไปลงแข่งดูเรียบร้อยแล้วเนี่ย คือทางด้านของฝั่ง burn เนี่ย ผมไอตอนด่านสุดท้ายเนี่ย ผมลืมกด skip ท่านผู้ชม ผมลืมกด skip มันเลยไปได้แค่ 44 จริงๆมันไปได้ 45 เหมือนกันนะ ก็ขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับผมว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยไปได้ wave ที่ 45 เหมือนกัน แต่ว่า damage เนี่ยของฝั่งทางด้านเลือดหยดเนี่ยได้ 9 ล้าน ส่วนทางด้านของนัตสึเนี่ยหรือว่าสายเผาไหม้เนี่ย ได้ 7 ล้านนะครับผมตีไปวันนั้น เพราะว่ามัน 6.9 นะครับผมตอนป้อมแตกพอดี ส่วนฝั่งทางเลือดหยดเนี่ย ก็ 8.9 ตอนป้อมแตกพอดี ก็ประมาณนี้นะผม damage ห่างกันประมาณ 2 ล้านเลยด้วยกัน ก็ถ้ามุมมองเนี่ยก็คือมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับผมสำหรับสายเลือดหยดเนี่ย ก็กินที่ไป 2 ช่อง แต่ damage ก็เยอะ ส่วนสาย burn เนี่ย ก็ damage น้อยกว่านะครับผมแต่กินที่แค่ช่องเดียว มันก็สับๆกันนะครับผมแล้วแต่คนจะเลือกใช้ อันนี้ก็คือผมเอามาลองนะ แต่ว่าบางคนน่ะอาจจะได้ดีกว่าผมหรืออาจจะหาข้อมูลที่ได้ดีกว่าผมของผมเนี่ยก็แค่คร่าวๆนะ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการทดลองของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองสำหรับคลิปนี้ see you again ไปแล้วนะครับผม เจอกันนะครับ